กับคารวะท่านอาจารย์ค่ะ แล้วก็ครูกับครู ทุกท่านค่ะคือ เจริญธรรมค่ะพี่น้องค่ะคือเป็นครั้งแรกนะคะก็เลยติดติดขัดขัดก็กลัวแล้วก็อายมากค่ะ <laughs> คือไม่กล้า
ค่ะแนะนำชื่อนะคะอายุแล้วก็จังหวัดค่ะ
ค่ะ ค่ะอรุณจำนงศิลป์นะคะ จังหวัดนครพนมค่ะค่ะ คือขอส่งการบ้านเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ <laughs> คือถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็มีอาการเจ็บป่วยค่ะ ก็เคยเข้าค่ายปี62ค่ะ ก็ เอาศาสตร์ของคุณหมอเขียวค่ะมาปฏิบัติค่ะ ก็ อาการก็ดีขึ้นค่ะแต่ก็เลยลดยาเองค่ะ แต่ไม่ได้ไปพบแพทย์นะคะก็คือแพทย์นัดก็ไม่ไปค่ะ ก็คิดว่า อาการเราก็ดีขึ้น คือคิดเองนะคะก็ดีค่ะใช้ศาสตร์ของอาจารย์ดีขึ้นมากค่ะและไม่ได้ใช้ยาเคมีสักเม็ดเลยค่ะ แล้วก็ เดือนที่แล้วก็ไม่สบายก็คือเป็นหวัดค่ะเป็นหวัดแล้วก็ คือพี่ๆจิตอาสาก็แนะนำว่า ก็ให้ใช้สมุนไพรนี่แหละ ก็เลยตัวเองก็ลองค่ะลองว่าพิสูจน์ว่า มันจะได้ผลจริงเหรอคะอย่างนี้นะคะก็เราก็ เชื่อ แต่ก็จะลองดูค่ะแต่ก็หายค่ะแต่ไม่ได้ใช้เคมีนะคะก็หายแต่ใช้เวลามันก็ยืดไปอีกประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆค่ะอาการก็ดีขึ้นแล้วก็หายไปในที่สุดค่ะ ก็ <laughs> เอาประมาณนี้นะคะ กราบขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะป่วย ป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นรูมาตอยกับไวรัสบีค่ะ
อ๋อค่ะตอนนี้ก็ได้ใช้ศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะยา9 เม็ด
ใช้ ยา 9 เม็ดอะไรบ้างคะได้ดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ทุกเม็ดค่ะ
ได้ใช้ทั้ง
ใช้
ค่ะ
ค่ะใช้สมุนไพรในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ใช้มานานหรือยังคะ
ประมาณ3 ปีได้ค่ะตั้งแต่ปี62ต้องเข้าค่ายล่าสุดค่ะ
อืม ตอนนี้ไม่ต้องไม่พึ่งยาเลยใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะไม่ได้ใช้ยา
อาการเจ็บ อาการเจ็บป่วยต่างๆหายไปหมดหรือยังคะหรือว่ายัง
ก็มีบ้างค่ะคือเล็กๆน้อยๆก็ธรรมดาค่ะแต่มันไม่ใช่อาการที่รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเรา3
อืม
เดือนเราก็ต้องไปศรีนครินทร์3 เดือนก็ต้องไปศรีนครินทร์ค่ะเดินทาง คือ
ค่ะ
สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเลยค่ะ คือเรารักษามาหลายปีคุณหมอก็บอกว่ามันไม่หายอะค่ะถ้าไม่หายแล้วจะรักษาไปทำไม ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไปดีกว่าค่ะ ก็เชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นในศาสตร์นี้ค่ะแล้วก็ศรัทธามากค่ะ
ตอนนี้ก็สบายเบากายมีกำลังแล้วนะคะ
ประมาณ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะทำงานได้
ค่ะอายุเท่าไหร่นะคะ
55 ปีค่ะ
โอ้อนุโมทนาค่ะที่ได้มาเจอศาสตร์แพทย์วิถีธรรมแล้วก็ได้มาเป็นหมอดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ เข้าเรียนก็ไม่รู้เรื่องนะคะก็ขอคำแนะนำจากพี่ๆค่ะจิตอาสาทุกท่านค่ะ
เรื่องใจเป็นยังไงคะเรื่องใจ
ขอบคุณ เรื่องใจ ก็ดีค่ะเมื่อวานนี้เข้าไปแล้วไม่มีเสียงค่ะ เข้าไปแล้วไม่มีเสียงอ๋อก็เลยคิดว่าโอ้สงสัยฟ้ายังไม่เปิดนะคะ ครั้นี้ก็เลย ทำไปทำมาจิ้มไปจิ้มมาก็ไม่รู้เรื่องค่ะจิ้มไป ก็เลยได้ค่ะพอมีเสียงก็จะหมดเวลาเมื่อวานนี้ค่ะจะหมดเวลาแล้ว ก็ <laughs> ได้ฟังพี่ๆที่ท่านเล่าประสบการณ์หรือ ส่งการบ้านนะคะก็ ความจริงตัวเองก็ไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะส่ง อายค่ะบอกตรงๆว่าอายและกลัว
โอ้ตอนนี้ แก้ความอายด้วยความกล้าค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะวันนี้ได้มาส่งการบ้านแล้วนะคะมาบ่อยๆนะคะจะได้คบคุ้นค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับคุณอาค่ะ
ค่ะถามความรู้สึกนะคะพอเรารู้สึกอายแล้วพอเรามาส่งหรือว่าอายกับกลัวเนี่ยพอเรามาส่งแล้วเนี่ย
สาธุ
ใจเราเป็นยังไงคะ
มันโล่งค่ะ
<laughs> มันโล่งใช่ไหมคะ
วันนั้นน่ะที่เข้าค่ายพี่ ก็นั่งอยู่ข้างพี่แหละแต่ไม่กล้า ตอบอะไรค่ะก็บอกพอดีหมดเวลาอ้าวไม่เป็นไรค่ะพอดีก็อายอยู่ไม่กล้าพูดอะไรค่ะพี่น้อยหน่อยจำได้ไหมที่นั่งอยู่ข้างๆพี่วันสุดท้ายของเข้าค่ายนะ
วันสุดท้ายที่เราเข้ากลุ่มกันหรือเปล่าคะที่เราเข้ากลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันสุดท้ายที่เข้ากลุ่มนั่งอยู่ข้างพี่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเวลาหมดพอดีก็เลยไม่ได้พูดด้วยแล้วก็ไม่ได้ยกมือที่จะพูดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อายไงคะไม่กล้า
อ๋ออายไม่กล้านี่จะมาค่ายใหม่ไหมคะจะได้มาพูดที่ค่ายด้วย
ยังไม่แน่ใจค่ะว่าเดือนนี้จะได้ไปไหมแต่ตั้งใจว่าเดือนหน้ามีไหมคะเดือนหน้ามีไหมคะ
มีค่ะคงจะมีอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันเรา
ค่ะ
คุยกันเป็นค่ายไปนะคะ
ค่ะ
ก็ตั้งใจจะมีกันทุกเดือนนะคะค่ะ
ก็คิดอยู่ว่าถ้ามีก็ถ้า ถ้าไม่มีอะไรก็อยากจะไปค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่อย่างความอายหรือกลัวนี่ก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่เราสามารถจัดการล้างเขาได้ไม่ยากก็คือเราเผชิญดูแล้วเราก็จะรู้ผล
ประมาณ
เราจะรู้ผลแล้วความจำของเราที่เรากลัวเราอาจจะจินตนาการเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปค่ะมันจะมีความจำใหม่ของการที่เราทำอย่างเช่นทำครั้งนี้แหละ ทำครั้งนี้เราก็จะได้สภาวะใช่ไหมคะพอเราส่งเราได้มาพูดคุยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเราไม่รู้เรากลัวอะไรอยู่ตอนนั้น แล้วมันก็จะ ความรู้สึกโล่งใจที่เรารู้สึกว่าเราก็ทำได้นี่นะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นความจำใหม่ของเรา
ค่ะ
ต้องนับหนึ่งก่อนนั่นแหละนะคะถูกแล้วตอนนับหนึ่งจากนั้นอ่ะ2 3 4 5ไปก็จะ เป็นความ คุ้นเคยละครั้งที่สองถ้ายังไม่คุ้นเคยครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าไปเนี่ยนี่ก็คือหลักของการที่จะล้างความกลัวด้วยความกล้าด้วยนะคะนี่เป็นการปฏิบัติธรรมเรื่องของการล้างความกลัวของเราด้วยเรื่องของการล้างความอายด้วยนะคะ ที่เราจะได้ ถือว่าเราก้าวข้ามเข้ามาได้ไงคะ นี่ก็คือ เราจัดการกับเขาได้ด้วยการปฏิบัติเลยนะคะ ยินดีกับคุณอรุณนะคะอาอรุณแล้วก็ พี่น้องเราที่ท่านแนะนำรู้สึกว่าท่านเข้ามาคุยอยู่นะ อนงรักษ์ บอกว่าประสานเพราะว่าพูดถึงนครพนมน่าจะเป็นพูดถึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คนเดียวกันนี่แหละค่ะ
พี่อรุณนี่แหละเนี่ยค่ะอาอรุณนี่แหละว่าท่าน จะเข้ามาส่งกันบ้านอยู่นะพี่น้องเรา เชิญชวนไว้อยู่นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะได้มาร่วมกันได้อยู่กับหมู่มิตรดีแม้อยู่บ้านยังไม่ได้มาเข้าค่ายก็ยังได้อยู่กับหมู่มิตรดีได้ตลอดจากการที่มาเข้าค่ายออนไลน์นี้นะคะหรือมาร่วมกิจกรรมผ่านออนไลน์นี่แหละเข้าซูมได้แล้วด้วยนะคะถือว่ามีช่องทางที่จะมาหาหมู่แล้วและหมู่ก็จะได้รู้จักเราด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ได้มาเปิดกล้องส่งการบ้านเนี่ยเราปิดกล้องไว้อยู่หมู่ในห้องนี้ก็จะไม่รู้จักอรุณจำนงศิลป์นี่ก็จะไม่รู้จักนะคะ แต่ว่านี่ทำให้เราเปิดตัวมาเราก็ได้เพื่อนด้วยขณะที่เราก็เป็นเพื่อนกับพี่น้อง ท่านที่อยู่ในห้องด้วยค่ะ แล้วเราก็ได้เราได้เพื่อนเพิ่มท่านก็ได้เราไปเป็นเพื่อน มาเป็นหมู่มิตรดีของกันและกันนะคะค่ะอนุโมทนากับอาอรุณค่ะ
สาธุค่ะ
เป็นดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราเรียนกับศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเรารู้ว่าการที่เราจะแข็งแรงได้เนี่ยนะคะ เหตุส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการทำ ไม่ทำบาปนะคะทำบุญทำจิตใจให้ผ่องใส การทำกุศลนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการที่เราปฏิบัติได้จริงและถ้าเราสามารถที่จะบ่งบอกหรือว่าสามารถสื่อสารบอกทุกคนได้ว่าเราปฏิบัติตัวอย่างไรเราทำอย่างไรเราถึงดีขึ้นต่างๆนานาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นพลังที่มากยิ่งขึ้นค่ะจุดตรงนี้นะคะก็ของคุณอารุณก็คือก้าวย่างแรกเลยนะคะในการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะในการพูด ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการที่เราจะทำกุศลที่มากยิ่งขึ้นได้ค่ะนะคะก็มาได้ทุกวันนะคะแล้วก็ลองจดดูนะคะว่าความตื่นเต้นน้อยลงไหมนะคะแต่ละวันแล้วเราก็จะพบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถ พูดได้มากยิ่งขึ้นค่ะและอาจจะกลายเป็นคนที่อยู่หน้าเวทีก็ได้นะคะ
ค่ะวันนี้เราได้ เห็นพี่น้องเราที่เป็นท่านใหม่ๆนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราพี่น้องในห้องก็คิดว่ายินดีต้อนรับกับพี่น้องแม้ท่านไม่ได้พูดนะคะก็ยินดีต้อนรับกับพี่น้องที่เข้ามาร่วมบำเพ็ญหมู่มิตรดีเพิ่มขึ้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆรวมทั้งพลังของการที่ล้างกิเลสก็มาเติมพลังกันนะคะมาเติมพลัง ไม่ใช่เฉพาะเราเฉพาะในหมู่ด้วยเติมพลังของผู้ที่จะภาคเพียรลดกิเลสให้โลกด้วยนะคะ ค่ะอนุโมทนาอารุณค่ะแล้วคงได้พบกันในครั้งต่อๆไปนะคะมาที่อาเพื่อนพิษนะคะอาเพื่อนพิษเป็นท่านหนึ่งที่ท่าน เพียรบำเพ็ญเรื่องการส่งการบ้านอย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็ได้ติดตามเรื่องราวของท่านผ่านการบอกเล่าที่ท่านส่งการบ้านนี้แหละค่ะเชิญค่ะ